เราก็จะมาขึ้นเรือไปที่ถ้ำช้างนะครับ ค่าตั๋วขึ้นเรือไปกับ คนละ สองร้อยเก้าสิบ รูปี หรือ สามร้อย รูปีเลยนะครับ
อาจารย์อันที่สองนะ
ครับเราจะออกเดินทางไปถ้ำช้างแล้วนะครับ ครับ เรือนี้เต็มแล้วถึงได้ออกนะครับ โอเค มีสมาชิกร่วมเดินทางหลายคนเลยขณะนี้เราอยู่ที่เส้นขนานละติจูดที่ สิบแปด องศาเหนือ นะครับ คาบสมุทร อาระเบียนนะครับ ทะเลอาระเบียนคาบสมุทรอินเดีย นะครับ มุ่งหน้าสู่ถ้ำอเลเฟนตานะครับ มุ่งหน้าไปทางตะวันออก นะครับ สู่ถ้ำอเลเฟนตา ก็จะมีนก นะครับ มาคอยกินขนม อาบังก็จะให้ขนมนกนะครับ อาบังไม่รู้ว่านกมันชอบกิน หนังหมูทอดนะครับ แคบหมู แบบบางปู นั่งเรือมาก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็จะถึงเกาะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปดูบนเกาะกัน ขึ้นมาสู่ ทางเข้าเกาะแล้วนะครับ มีพระคุณเจ้ามาเที่ยวด้วยนะครับ พระคุณเจ้าชาวอินเดีย มาถึงถ้ำก็จะมีรถรางบริการนะครับ แต่ว่าต้องซื้อตั๋วนะครับ ถ้าไม่ซื้อเราก็จะเดินเอา สองข้างทางคือไปสู่ถ้ำก็จะมีของขายนะ ถ้ำนี้เป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกนะ ต้องมาชมซะหน่อย
กระทิงแดงอยู่ใน Elephanta นะครับ
<laughs> เพิ่มพลังหน่อยอ่ะ ปอกหัวหอมอยู่ อันนี้คืออะไร คืออะไร หัวหอม
หัวผม
ค่อยเดินไปนะครับ นี่ขนาดยายไม่แข็งแรงยังเดินโอ้สุดยอดเลย นะครับ โอ้ ร้อนครับขนาดลิงยังต้อง <laughs> ยกน้ำเลย โอ้ยอึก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  กินด้วยสิกินด้วยสิ กิน ถึงแล้ว ไม่ต้องซื้อแล้วนะซื้อซื้อหรือยังในตัวนี้ โอเค โอเคเราก็จะ เข้าดูถ้ำ <coughs> แรกก่อน นะครับ
อันนี้ถ้ำแรกใช่ไหม
ใช่
โอ้ใหญ่นะถ้ำเนี้ย
ดูเสาครับ ดูเสาดูเสา ใหญ่มาก โอ้ โหโอ้โถงเสา เสา ลักษณะของเสา นะครับข้างล่างเป็นสี่เหลี่ยมข้างบนก็แกะลวดลายนะครับ สวย นะครับ ที่ ตรงกลางก็จะเป็น พระสทาศิวะแต่มีสามใบหน้านะครับ
ผมว่าถ้ำนี้ใหญ่กว่าถ้ำ
เสานี้ก็ประดับด้วยพระคเนศนะครับ สวยงามน่าจะคเนศเกือบทุกเสามั้งอันนี้ก็คเนศ นะครับ
เขาไม่มีลูกสาวนะพ่อชีวะ
แล้วก็มีคนมือบอนเขียนไว้เยอะเลย มาถึงตรงกลางก็จะเป็น พระศิวะนะครับ ใหญ่ใหญ่มากนะครับดูจากสายตาน่าจะเกินห้าเมตรนะครับ ฝั่งด้านขวาก็จะเป็นพระศิวะนะครับแต่ครึ่งหนึ่งก็คือพระนางปรวตี นะครับ รวมตัวกัน นะครับ ทำให้นึกถึง <coughs> รูปปั้นที่อุบลราชธานีบ้านเราก็จะมีปางนี้เหมือนกันในพิพิธภัณฑ์อุบล แต่เป็นรูปนั่งอันนั้น ซึ่งหายากในบ้านเราที่จะมีรูป <coughs> การ รวมตัวกันของ <coughs> เทพทั้งสององค์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเทพอีกองค์หนึ่งนะครับอยู่ทาง ด้านซ้ายนะครับ แกะสลักได้สวยงามมาก นะครับ สวยงามมากเลย มีงูด้วยตรงนี้ออกมา <coughs> ทางด้านซ้ายของเทวรูปใหญ่นะครับ ก็จะเจอห้องห้องหนึ่งนะครับ <coughs> เป็นห้องไว้ศิวลึงเหรอ พ่อนนทิเหรออ๋อศิวลึงขนาดใหญ่นะครับ ศิวลึงขนาดใหญ่ น่าจะเป็นห้องบูชานะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อยนะครับ อืม อ่า ศิวลึงนะครับ <coughs> ตั้งอยู่บนฐานโยนีนะครับ น้ำไหลออก <coughs> นะครับ ศิวลึงนะครับ จากห้องที่ศิวลึงเราก็จะออกไปทางประตูนี้นะครับทศกัณฐ์ยกเขาไกรลาสใช่ไหมด้านปีกด้านซ้ายก็จะมีถ้ำอีกถ้ำหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นี่อัฒจันทร์นะครับตรงนี้ก็จะมีพระพิฆเนศองค์ใหญ่มากนะครับเราออกจากถ้ำที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปถ้ำที่สองถึงห้านะครับ เดี๋ยวเราก็จะออกมาอีกทางเดิมใช่ไหม นี่ก็เป็นถ้ำที่สองนะครับ ถ้ำที่สอง เสาสี่เหลี่ยม ไม่หน่อยแล้วจะเจอถ้ำที่สามนะครับ ถ้ำที่สาม อันนี้มีรูปเคารพอยู่นะครับ มีลวดลายโครงเหล็ก มีเหล็กอยู่นะครับ เป็นการบูรณะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> เราจะเดินไปเยี่ยมชมกัน ตรงกลางของถ้ำก็จะเป็นฐานเคารพนะครับ ซ้ายขวาก็จะเป็นรูปเทพเจ้านะครับ แล้วจะมีปีกถ้ำด้าน ขวา อ่ะ ด้านซ้ายของถ้ำนะครับ
อันนี้ก็ทำมันที่เราทำมาใช่ไหม
มาสู่ถ้ำที่สี่นะครับ อ่ะถ้ำที่สี่ก็จะเจอพระสงฆ์ชาว อินเดียนะครับก็มาดูเหมือนกันนะครับ ถ้ำที่สี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปเข้าดูข้างในกันนะครับ เทวรูปต่างๆก็โดนทุบไปหมดแล้วนะครับ เข้ามาก็จะเจอแท่นบูชา ก็คือศิวลึงนะครับ ห้องโล่งๆนะครับ ซ้ายขวา นะครับ มองออกไปก็จะเห็น อ่า นะครับ การ กิจกรรมของคนยุคใหม่นะครับ เราจะไปถ้ำที่ห้ากัน มาถึงถ้ำสุดท้ายนะครับ แดนเจอรันอันตรายนะครับเข้าไม่ได้นะครับ ก็ จะปิดไว้นะครับ ครับนี่ก็คือทริป ถ้ำเอลิฟันตาถ้ำฮินดูนะครับ นู่นอีกนะครับ
สิบคะแนนให้เท่าไหร่ครับ
สิบคะแนนให้แค่สามนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรดูเยอะนะครับโดนทำลายไปหมดตั้งแต่ฝรั่งเข้ามานะครับ อากาศค่อนข้างร้อนครับขนาด ลิงยังมาหลบร่มกันครับ ร้อนไหม ร้อนมากลิงบอก
อ๋ออาจารย์ต้องเดินไปอย่างเงี้ย
อืม
สูงไปโอ้โห
ทำพุทธะใช่ไหม โอเค ครับ มีทำพุทธแต่ก็ไปไม่ได้ security บอก โอเคครับ